ตำแหน่งเปลี่ยนแล้วโดนแล้วครับ กิติทัศน์วงไพรขึ้นมาแล้วครับ เป็นอันดับที่หนึ่งครับ โอ้โหดูครับเสียตำแหน่งอันดับที่หนึ่งไปครับพยายามจะเอาคืนครับมั่นคงหรือโทโบ เข้าโค้งทีสามครับ และ ดูครับตามขึ้นมากันเป็นพรวนครับ เวลาต่อรอบของโทโบนั้นเร็วกว่านะครับ กิติทัศน์วงไพรนั้นวิ่งอยู่ หนึ่งสี่สิบเก้า ครับโทโบวิ่ง หนึ่งสี่สิบเจ็ด ครับแต่ตอนนี้ หนึ่งสี่สิบเก้า นำหน้าอยู่ครับแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะวิ่งเพื่อบังลายไว้ครับ ต้องหาทางแซงขึ้นไปให้ได้และนี่ครับหมายเลขสี่ครับจรศักดิ์ ณ สงขลาแซงขึ้นมาอีกครับเป้าหมายของเขาก็มี หมายเลข ยี่สิบห้า ครับ เป็นเป้าหมายครับเพราะคะแนนคู่ขี้กันอยู่ครับ มาตรงนี้ครับ กิติทัศน์เนี่ยหนึ่งกับสองนั้นมีระยะยืดขึ้นมาครับ ในขณะที่ กิติพล ปิตรีครับอยู่อันดับที่สามครับ ดูครับโทโบไล่จี้เลยครับแล้วจรศักดิ์หาทางแซงยังไม่ได้ครับ เข้าทางตรงครับ ตรงนี้ความแรงจะมีผลครับ ดูครับขจรศักดิ์นี่หาทางขึ้นไปหาพี่ตรีให้ได้ครับ แต่ที่คั่นอยู่นั้นก็คือรูดอฟครับรูดอฟอยู่ยังขวางอยู่ อ่าเปิดไลน์นอกมาครับทีสามตรงนี้แล้วช้อนในไหม ไม่ได้ครับ โอ้โหถ้าอย่างนี้ กิติทัศน์วงไผ่นั้นจะต้องโดนมั่นคงกดดันไปอีกนานเลยครับ ต้องอย่าเสียสมาธินะครับ ออกตัวนั้นทำได้ดีครับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งได้ อืมมีปริ้นตรงนี้นิดๆครับ ท้ายสะบัดไป แต่ยังคงจี้ติดอยู่ครับ โรงน้ำตาลสุรินทร์ครับ โอ้แรงจริงๆครับ ดูครับโอ้วิ่งเต็มลายเลยครับ มีล้นออกมานิดๆแต่ยังอยู่ใน track limit อยู่ครับ ยังไม่เกินสองล้อ ดูครับ แกปห่างกันอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่ วินาทีครับอุ้ย เสียบจะขึ้นขวาครับขวาไม่ได้จะ ไม่ได้ครับเปลี่ยนมาซ้ายอีกที ไม่ได้ครับ ที สิบสอง นี่โค้งขวาครับยังไงก็ต้องเข้า line racing ไว้ก่อน ไม่งั้นเลี้ยวไม่เข้าครับแล้วเลี้ยวมาตรงนี้ เข้าทางตรงครับเปิดลายตัวเองออกมา ด้วยความแรงของเครื่องยนต์จะขึ้นได้ไหม ยังไม่ได้ครับอันดับสาม สี่ ห้าก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับแต่ตอนนี้หนึ่งกับสองนั้นดุเด็ดเผ็ดมันตั้งแต่รอบแรกเลย อันดับสามนั้นยังเป็นของกิติพลปาโมช ณ อยุธยาครับ อันดับสี่เป็นลูดอฟอยู่อันดับห้าเป็นขจรศักดิ์ณสงขลาครับ กอดในมาตรงนี้ครับยังมีอีกสิบรอบสนามด้วยกันครับเทอร์โบต้องพยายามนวดไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับ ในขณะที่กิติพลวงกิติทัศน์วงไทยนั้นก็ต้องรีบหนีครับ แล้วต้องอย่าเสียสมาธิแหมเปิดตรงนี้หวาดเสียวครับ ดูครับต้องคอยเหลือบกระจกข้างไว้ครับ แล้วต้องอย่าละสายตาจาก ที สี่ เยอะครับ ที สี่ เป็นอะไรที่ไว้ใจไม่ได้ครับ โอ้โหติดมาเลยครับ ถ้าอย่างนี้นี่ คนนำนี่กดดันครับ สับเกียร์นี่ไฟ backfire ออกเลยครับ สำหรับกิติทัศน์ จากวัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับ อืมนี่จะซ้อนเงาอยู่แล้วครับ โอ้โหบูมากๆ โอ้โหเครื่องยนต์นี่พละกำลังแรงจริงๆครับ และจริงๆแล้วกิติทัศน์นั้นอยู่ในรุ่น ซุปเปอร์ สองพัน แต่คลาส B ครับมันคงนั้นอยู่ในคลาส A ครับคนละรุ่นกันก็จริงแต่มันมีผลต่อตำแหน่ง overall และตรงนี้ครับ ขึ้นคู่มาได้หน่อยๆครับมาได้ กันชนท้ายยังไงปิดได้ไหมถ้าอย่างนี้ปิดไม่ได้แล้วครับอ๋อยอมครับมันไม่ได้อยู่ในลายที่เลี้ยวได้ครับ อืม ต้องบอกครับอย่างที่บอกครับว่ามันคงนั้นเวลาต่อรอบนั้นเร็วกว่าก็จริงครับแต่ตอนนี้นี่คนทำเกมจะเป็นคันที่นำอยู่ครับ เขาจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกลายได้ก่อนนะครับ และสุดทางตรงตรงนี้ครั้งหนึ่งครับยูเทิร์นที่ ที สาม ขึ้นเนินตรงนี้ครับแล้วข้างหน้าเป็นโค้งซ้ายครับ ยังอยู่ในลายของกิติทัศน์อยู่ อ้าวแซงเลยครับ โอ้แรงจริงๆครับขึ้นเนินมาอย่างนี้โอ้โหจังหวะนี้แซงสวยครับ อ้าว โอ้ถ้าแซงอย่างนี้นี่แล้วเวลาต่อรอบเร็วกว่าด้วยน่าจะยืดครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสำหรับมั่นคง ขึ้นเนินมานี่ carry speed ออกจาก ที สาม มาได้เยอะกว่าสูงกว่าครับมีผลทันทีครับในทางตรงก่อนเข้า ที สี่ แล้วเริ่มยืดเลยครับ หนึ่งกับสองโอ้โหยืดไปค่อนข้างเยอะครับแล้วนี่สามมานี่แล้วครับ อ้าว สามนี่ตกมาเป็นของรูดอฟครับ ส่งผลให้บอยกระจรศักดิ์ตอนนี้ขึ้นมาติดกิติพลปาโมทณอยุธยา รูดอฟอยู่ครับ Impact Speed Park ครับ แล้วกลายเป็นให้สองคันนี้ครับมาไล่ฟัดกันครับตรงรุ่นครับ คะแนนสะสมนั้นใกล้กันด้วยครับ เอาแล้ว ถ้าอย่างนี้ครับแรงกดดันจะกดไปตกไปอยู่ที่กิติพลครับ พี่บอยโยกขวาทีซ้ายทีครับเลือกลายได้ตรงนี้ต้องรอดูจังหวะเลี้ยวของพี่ตรี ยังเทิร์นเข้าไปครับแล้วตามชิดท้ายมาอีกหนึ่งคันครับ นั่นก็คือเอกประวัติเพชรรัตน์ครับ โอ้โหสองคันข้างหน้านี่เผลอไม่ได้ครับเอกประวัติรอดูอยู่ครับ รอดูจังหวะอยู่ครับอ้าวแล้วตอนนี้พี่ตีเปิดลายกว้างครับเอกประวัติแซงขึ้นมา โอ้โหเสียอันดับไปครับ สำหรับกิติพลปาโมทครับมีผลนะครับ เอกประวัตินั้นอยู่รุ่นซุปเปอร์ สองพัน ครับดีว่า ไม่ส่งผลอะไรเท่าไหร่ครับจะส่งผลในแค่ตำแหน่ง overall ครับแต่คะแนนในรุ่นนั้น ในรุ่นของ touring car ครับ กิติพลปาโมทนั้นยัง ชิงกันอยู่กับบอยขจรศักดิ์ครับ แต่ถ้าอย่างนี้นี่ แปลว่า สนามนี้ถ้าขจรศักดิ์เข้าเส้นก่อนก็จะได้คะแนนนำ เป็นอันดับ หนึ่งครับจบอันดับหนึ่งใน Thailand Touring Car ครับ ทำให้คะแนนเก็บสะสมนั้นก็จะยิ่งหนี กิติพลปราโมทขึ้นไปได้ครับ โอ้โหสมาธิต้องดีครับ ยังไงครับแล้วข้างหน้านี่มีเอกประวัติเพชรรัตน์อยู่ด้วยครับ ตอนนี้ถ้าแซงเอกประวัติไม่ได้ พี่ตรีหรือกิติพลปราโมทนั้นก็ต้องยุส่งครับให้ น้าเอก แซงผ่านครับแซงผ่านขจรศักดิ์ขึ้นไปครับตัวเองจะได้เข้าไปไล่ติดขึ้นมา แล้วตามท้ายกิติพลปราโมทมา น่าจะเป็นปั๊ปปีครับ พี่ปั๊ปปีนี่ ปั๊ปปีจุง บอยตอนนี้ก็เลยเริ่มสบายใจครับ ถ้าอย่างนี้นี่เรียกว่ามี bumper แล้วหนึ่งชั้น ไม่ผิดพลาดไม่พังไปเรื่อยๆครับ กิติก็วางใจไม่ได้ครับ เพราะว่า พี่ปั๊ปปินั้นก็อยู่ในรุ่นของ touring car เช่นเดียวกันครับ นี่ครับอันดับที่สามตอนนี้ครับหมายเลขแปดสิบแปดครับรูรอฟ โอ้โหเริ่มมีระยะครับพี่บอยเริ่มยืดครับ จอนศักดิ์ยืดออกมาได้หน่อยนึงครับ เหลืออีกเจ็ดรอบสนาม นี่ครับ อันดับที่หนึ่งครับ มั่นคงเสถียรธีรกุลครับ อันดับที่สองกิติทัศน์วงไพร ผู้นำเข้า เหลืออีกหกรอบครับ เวลาต่อรอบตอนนี้ มั่นคงหรือว่าโทโบนั้นวิ่งเร็วสุดอยู่ที่ หนึ่งสี่สิบเก้าจุดห้า ครับ ในขณะที่กิติทัศน์วงไพรนั้นวิ่งอยู่ หนึ่งห้าสิบจุดสาม แต่ในรอบที่แล้วนี่วิ่ง หนึ่งห้าสิบ เท่ากันทั้งคู่ครับ ฉะนั้นระยะก็เลยยังไม่ยืดห่างออกไปไหนเท่าไหร่นัก โอ้โหแล้วตรงนี้ครับพี่บอยยืดออกมาได้เยอะครับอ้าว กิติพลปราโมทไปเปิดครับเปิดลายที่เดิมครับแล้วปั๊ปปีขึ้นมาครับหมายเลขห้าสิบเอ็ด โอ้กิติพล สวนคืนครับเสียบในคืนครับแหมช้อนกลับแหมปั๊ปปีนี่มีโยกหัวเลยครับเสียได้ครับอุตส่าห์ขึ้นมาได้แล้วแต่ว่าข้างหน้านี้ ที สี่ ครับ วัดใจนิดๆครับ ที สี่ โค้งซ้ายครับ ปั๊ปปีนั้นไล่ลายอยู่ซ้ายครับน่านั่นแหละครับกิติพลปราโมทต้องยกครับไม่ใช่ลายของตัวเองครับแล้วโค้งนี้นี่วิ่งลายนอกเหวี่ยงทิ้งครับถึงไหนถึงกันเลย โอ้โหอย่างนี้ เสียหายครับ เพราะว่าธีรัตน์หรือพี่ปั๊ปปีนั้นอยู่ใน Thailand Touring Car เช่นเดียวกันครับในรุ่นเดียวกันด้วยครับ ยิ่งทำให้อันดับห่างออกจากบอยกระจรศักดิ์อีกหนึ่งอันดับครับ นั่นก็ยิ่งหมายถึงว่าคะแนนที่ตัวเองจะได้รับคะแนนสะสมนั้นก็จะน้อยลงกว่า พี่บอยไปอีกหนึ่ง step โอ้โหยุ่งแล้วครับอย่างนี้ สองครั้งแล้วครับใน turn สามครับสำหรับพี่ตรีกิติพลปราโมท เปิดลายกว้างครับโดนเสียบใน พี่บอยต้องไปครับ อ้าวชยุทธยังพิชิตครับเข้าพิษครับน่าจะมีปัญหาครับหมายเลขสิบเก้าพี่เทิร์ก โอ้ปะปิ กอดลายช้อนมาดีครับลายเลดนิดๆครับเลดเอเพกนิดๆ แหมปรับกระจกเลยครับเอาไว้เล็งพี่ตีโดยเฉพาะครับนี่แล้วคอยมองครับอยู่หลังกระจกชั้นไว้นะ อย่าขึ้นมาข้างๆนะเดี๋ยวตกกระจาย ถ้าอยู่หลังไว้แสดงว่ายังปลอดภัยครับ เงยขึ้นไปเห็นอยู่ในกระจกกลางนี่อุ่นใจ อีกห้ารอบสนามครับ พี่ตีนั้นวิ่งตอนนี้ครับเร็วสุดอยู่ที่หนึ่งนาทีห้าสิบสองครับ ช้ากว่าตอน qualify ครับ qualify วิ่งหนึ่งนาทีห้าสิบอ่านี่คุณพ่อครับเชียร์คุณลูกครับ ที่หนึ่งนำสบายใจครับเฮียมงคลครับ คุณพ่อของ มั่นคงเสถียรพิรกุลครับ นางอัศจรรย์ชั้นบนเลย มองไกลๆมองยาวๆครับ เห็นกว้างๆ โอ้โห ยาวครับแต่ก็ไม่ได้เค้นมากครับ เวลาอ้าวแล้วใครเปิดไฟเลี้ยวอ้าว รูดอฟยูเป็นอะไรครับเปิดไฟเลี้ยวครับ เปิดไฟเลี้ยวครับแล้วออกนอกลายการแข่งครับ ปล่อยให้กระจรศักดิ์นั้นแซงผ่านขึ้นมาแล้วแซงพรวดหมดเลยครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ อ้าวแล้วตอนนี้ ปั๊ปปิขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับ เสียบในที่ ที สาม ครับที่เดิมครับ แซงเอกประวัติเพชรรัตน์ขึ้นมาครับ แล้วตอนนี้พี่ตรีก็ติดขึ้นมาอีกคันหนึ่งเช่นเดียวกัน โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับ ทีรัตน์หรือพี่ปั๊ปปีนั้นใช้ ที สาม นี่สองครั้งแล้วครับในการเก็บอันดับขึ้นมา ความอึดความคงทนเป็นสิ่งสำคัญครับความแรงก็แรงครับแต่ต้องแรงด้วยทนด้วยครับเสียดายแทนลูดอฟครับ เอกประวัติไม่ยอมครับ พยายามจะเอาคืนครับแต่โอ้โหกิติพลนั้นก็ติดมาแล้ว ติดเลยทีเดียวครับติดเลยทีเดียว ดูครับคะแนนเก็บในรุ่นของ Thailand Touring Car นั้นสูสีดูดีกันมากครับฉะนั้นแล้วกิติพลนั้นจะยอมจบอันดับแค่นี้ไม่ได้ครับ อย่างน้อยๆครับต้องไล่เอาคืนปั๊ปปิให้ได้ครับ โอ้โหแต่อย่างนี้ บอยกระจรศักดิ์บอกว่า อีลุงตุ้งนางกันไปก่อนครับฉันไปก่อนละและนี่ครับพี่ตีเริ่มต้องขยับครับเหลืออีกสามรอบครับ จะทำอะไรต้องรีบทำครับ มีขยับยักย้ายนิดๆครับ มองหาช่องทางในการแซงขึ้นไปครับ เวลาต่อรอบหล่นไปอยู่ หนึ่งห้าสิบสาม ครับไม่ดีเท่าไหร่ครับ qualify ไว้ หนึ่งห้าสิบ ครับมีช้าไปสามวินาที ในส่วนของลูดอฟนั้นยังพยายามวนรถอยู่ครับ น่าจะเกิดปัญหาครับว่าเกียร์ไม่ครบแล้วครับ แล้วก็ต้องเปิดไฟให้สัญญาณครับพอรู้ว่ารถตัวเองนั้นไม่สามารถทำ speed ได้เท่ากับรถคู่แข่งหรือรถเพื่อนๆครับต้องเปิดให้แซงครับเพื่อการไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ อ้าวยังไงครับ ยังไงครับ มั่นคงครับ มั่นคงครับ นี่ครับ โบกมือบายบายเลยครับโอ้โหมีปัญหาครับ มีปัญหาครับโบกมือบายบายให้กิติทัศน์เลยครับ จังหวะที่แซงขึ้นมาครับแผ่วไปแล้วครับอยู่ แถวแถว ที สิบ ที สิบเอ็ด นะครับ ผู้นำเปลี่ยนแล้วครับอันนี้ไล่กลับขึ้นมาครับเกิดอะไรขึ้น เทอร์โบเกิดอะไรขึ้นครับ เหมือนจะไม่เอาแล้วครับเหมือนจะไม่เอาครับ มาชะลอตรงนี้นี่เข้า pit แน่แล้วครับ เข้า pit แล้วครับโอ้ยเสียดายครับ โอ้โหนี่ครับมี ไอควันขาวมาจากถ้อยเสียครับ โอ้แล้วตอนนี้ครับเหลืออีกสองรอบเท่านั้นคันนำนั้นกลายเป็นกิติทัศน์วงไพครับอันดับที่หนึ่งครับอันดับที่สองขจรศักดิ์ณสงขลาครับ อันดับที่สามเอกประวัติเพชรรัตน์แซงกับปั๊ปปิขึ้นมาครับอันดับที่สี่ปั๊ปปิครับจุงอันดับที่ห้ากิติพลปาโมดครับ โอ้โหครับ แม่ในรุ่นนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นั่นแหละครับรูดอฟนั้น ต้องการคะแนนเก็บครับอ้าวแล้วตรงนี้ปั๊ปปิเสียบในขึ้นมาที่สามที่เดิมครับที่ประจำ ที่ประจำครับ เปิดนิดเดียวไม่ได้ครับปั๊ปปิเสียบทันทีครับและมองขวาตอนนี้จะโดนหามหรือเปล่าพี่ตรีสลับลายมา ยกซ้ายไม่ได้ครับลองขวาดูบ้างครับ โอ้ยไม่ได้ครับตรงนี้ต้องยกให้ ทางพี่เอกครับเอกประวัติ โอ้โหแล้วตรงนี้เอกประวัติจะเสียบในครับไม่ได้ครับเป็นลายของปั๊ปปิแต่แย่งลายมาตรงนี้ครับปั๊ปปิต้องระวังโดนพรวดนะครับระวังโดนขึ้นพรวด ทีเจ็ดได้คืนไหมไม่ได้คืนครับเอกประวัติแซงกลับขึ้นมาแล้วพี่ตรีเสียบในกลับขึ้นมาอีกทียังไม่ได้ครับโอ้ย โอ้โห สามคันนี้ก็มันครับ เอาแล้ว ดูครับ onboard ของในรถกิติพลปาโมดครับ นายยุทธยาหรือพี่ตรีครับ ข้างหน้าสุดนั้นเป็นเอกประวัติเพชรรัตน์ครับคันกลางเป็นพี่ปั๊ปปิครับ ต้องดูทรงดีๆครับและตอนนี้ครับ อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือกิติทัศน์วงไพนั้นเข้ารับป้าย final lap ไปแล้วครับ เหลือรอบสุดท้ายครับนั่นเป้าหมายเขาต้องอยู่คันขาวข้างหน้าเสียบในมาตรงนี้ครับข้างในปั๊ปปิ เสียบในขึ้นมาอ้าว ใครครับเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครับ รถปั๊ปปิครับ รถปั๊ปปิครับโอ้ยไล่มาอยู่ดีๆครับ ลงรถก่อนแล้วครับถูกต้องครับแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวมาแชลจัดการเองครับ โอ้พระปีนั้น แม่ น่าจะรอบเกินหรือเปล่าครับช่วงกำลังฉุกละหุกเมื่อกี้ครับกำลังจะโดนเสียบด้านในครับอาจจะยัดเกียร์และรีบเร่งสวนหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยไฟไหม้ครับน่าเสียดายครับอีกรอบเดียวเท่านั้นเองครับและนี่ครับผู้นำอันดับที่หนึ่งตอนนี้ครับหมายเลขเก้าสิบห้ากิติทัศน์วงไพรวัฒนามอเตอร์สปอร์ต โอ้โห และอันดับที่สองตอนนี้เป็นกระจรศักดิ์ณสงขลาครับมาดูสามสี่ครับสามสี่เป็นใครอยู่ตอนนี้ เมื่อสักครู่นั้นอีรุงตุงนางอยู่สามคันครับระหว่างพี่ปั๊ปปิแล้วก็ พี่ตรีครับแล้วก็ป๋าเอกครับ ที่หนึ่งนี่ ยาวๆครับ ไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผแล้ว เข้าสู่ turn สุดท้ายสิบสองครับแล้วชิดขวาไว้นิดนึงครับด้านซ้ายเคลียร์รถพี่ปั๊ปปิอยู่ครับอ่าถูกต้องครับมีเศษน้ำมันอยู่ตรงนั้นครับ แล้วรับธงหมากรุกครับชนะ อันดับที่หนึ่ง ในรุ่นของซุปเปอร์สองพันครับอันดับที่สองมานี่ครับกระจรศักดิ์ณสงขลาและอันดับสามครับโอ้โหแซงขึ้นมาจนได้ครับกิติพลปราโมทณอยุธยา แต่ไม่ทันครับคู่แข่งเขาคือคันนี้ครับกระจรศักดิ์ณสงขลาครับ โอ้จบอันดับที่สองแล้วกิติพลปราโมทจบอันดับที่สามครับเอกประวัติเพชรรัตน์อันดับที่สี่ โอ้โห อันดับที่ห้าเข้ามาแล้วครับ พี่หลวงครับทำลงมหาดำรงกุล นี่ครับรถพี่ปั๊ปปีครับมีแอ่งน้ำมันก่อนหน้านี้นี่แสดงว่าการทะลุการขาดแน่นอนครับน้ำมันเครื่องออกมาเจอกับความร้อนในห้องเครื่อง จนเกิดการลุกติดเป็นเปลวไฟ โอ้โหรุ่นนี้นี่ พลิกผันหลายอย่างครับแล้วก็แข่งขันกันอย่างสนุกสนานครับ นี่ครับจังหวะที่วิวัปปินั้นนี่ครับ overspeed ด้วยแล้วจะยัดเกียร์ด้วยหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับ rev up รอบเกินครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเกิดอาการนี่ ไฟติดทันทีทันใดครับ แล้วลงใต้ท้องด้วยครับ วิวัปปิบอกรถซื้อใหม่ได้ครับเอาตัวรอดไว้ก่อนที่เหลือฝากด้วยนะ อืมนี่ครับผลยังไม่เป็นทางการตอนนี้ครับอันดับที่หนึ่งครับกิติทัศน์วงไพครับจากวัฒนามอเตอร์สปอร์ตอันดับที่สองขจรศักดิ์ณสงขลาครับ พี ที ที Performa วี ซี Meet อาร์ พี เอ็ม Cosmic Racing Team อันดับที่สามครับกิติพลปาโมทณอยุธยาครับจากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์อันดับที่สี่เอกประวัติเพชรรัตน์ครับสิทธิผลกุ๊บเคไออันดับที่ห้าธำรงมหาดำรงกุลครับจากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ สนุกสนานครับเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ในรุ่นของ Thailand Super สองพัน กับ Thailand Touring Car ในสนามที่เจ็ด ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์กันครับ
กล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตให้สุด Live Alive กับ Toyota Motorsport สองพันสิบแปด ท้าทายไปกับชีวิตที่ไม่เคยหยุดนิ่ง คุณกล้าพอไหม พิสูจน์ขุมพลังแห่งสมรรถนะของรถ Toyota ผ่านการแข่งขัน Toyota One Make Race ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และพบกับกิจกรรมหลากหลายที่รอท้าทายให้คุณลอง ติดตามความสนุกได้ที่ Facebook Toyota Motorsport ไทย Toyota Motorsport สองพันสิบแปด Dare to Race.
สิงห์คอร์ปอเรชั่นผู้สนับสนุน